เรื่องรักๆใคร่ๆที่ใครๆก็รักได้ มาเติมรสเต็มรักกับรายการเพิ่มรสเพิ่มรัก สวัสดีครับ สวัสดีครับผมชายแฮกนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการเพิ่มรสเพิ่มรักนะครับ และวันนี้นะครับเราก็มาพร้อมผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานั่นก็คือ Super Max นะครับ Super Max เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายนะครับที่ใครกำลังมีปัญหาในเรื่องของการเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับซึ่งจะเป็นโปรโมชั่นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ทราบกันแน่นอนนะครับ วันนี้เรามีแค่ 50 สายแรกเท่านั้นนะครับสำหรับ Super Max นะครับซึ่งจะมีโปรโมชั่นอะไรนั้น เดี๋ยวช่วงต่อไปครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับช่วงนี้นะครับในเรื่องของความรักนะครับก็ยังมีกันอยู่นะครับ ซึ่งความรักเนี่ยเราบอกได้เลยว่ามันมีเรื่องราวต่างๆ เยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนเรานะครับ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับว่าเวลาเราคบกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยคนคนนั้นจะเป็นคู่ควงหรือคู่ชีวิตจริง ๆนะครับ วันนี้เรามีวิธีตรวจสอบนะครับว่าคนนั้นเนี่ยจะเป็นแค่คู่ควงหรือเป็นคู่ในชีวิตของเราจริง ๆนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ข้อแรกนั่นก็คือความใส่ใจที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ สิ่งแรกที่หากกำลังสงสัยว่าคนนี้เป็นทางผ่านหรือชีวิตคู่ของเราจริง ๆนะครับ เราก็ดูพฤติกรรมของเขาได้เลยว่าความใส่ใจของเขาที่มอบให้กับเรานั้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของเวลานะครับ ว่ามันจะเป็นการพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาทำกับเราในทุกๆวันเนี่ย ถ้าในระยะสั้นๆเนี่ยเขาก็อาจจะทำดีกับเราได้ แต่พอในระยะยาวๆเนี่ยพฤติกรรมของเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิม อันเนี้ยเราก็ดูกันได้นะครับว่าความเสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งข้อนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับคนที่จะเริ่มต้นของการใช้ชีวิตคู่นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเขาดีกับเราตลอดไปแบบไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นชีวิตคู่ที่จะอยู่ได้กันอย่างยาวนานนะครับ ข้อต่อไปนะครับลองสังเกตดูนะครับ จดจำเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับเราได้ไม่มีลืมนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนที่ เป็นแฟนกันหรือเป็นคนรักกันนะครับ ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยเราก็สังเกตได้ว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เขาจะคอยใส่ใจเรา อย่างเช่นเราชอบทานอะไรไม่ชอบทานอะไรนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับของการคบกันหรือดูแลกันนะครับ ฉบับชีวิตคู่ คือการที่ต่างฝ่ายต่างจดจำเรื่องราวเล็ก ๆ น้อยๆ ของเราได้เนี่ยถือว่าความรักของเราเนี่ยเป็นไปอย่างได้ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาว่าเป็นคนที่ ถ้าเกิดไปเจอใครที่เป็นคนขี้ลืม อันเนี้ยเราก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าบางทีข้อนี้มันก็ไม่ได้เป็นการตรวจสอบหรือเป็นการชี้วัดซะทีเดียวนะอ่ะมาข้อต่อไปกันดีกว่าคุณผู้ชม ข้อต่อไปนะครับ ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง ซึ่งข้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่จะตรวจสอบความสำคัญของเราในการใช้ชีวิตคู่กันได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยหากว่าเมื่อไหร่ที่อีกฝ่ายทำให้เรารู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง ทิ้งให้เราอยู่คนเดียวบ่อยๆ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเกิดอาการเหงาขึ้นมา แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำไมฉันต้องอยู่คนเดียว มันเป็นความผิดของฉันเหรอ ซึ่งถ้าเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ให้ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะวัดได้เลยว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ใส่ใจเราจริงๆ เราก็อาจจะเป็นแค่ทางผ่านของเขาก็ได้นะครับ มาข้อต่อไปกันอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า มันมีความจำเป็นในการของการใช้ชีวิตคู่จริงๆ นั่นก็คือมีการพูดถึงอนาคตล่วงหน้าที่มีเราอยู่ด้วย ซึ่งข้อนี้นะครับสังเกตง่ายๆว่า ถ้าคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงท่านใดมีความคิดแผนอนาคต หรือวางแผนในอนาคตไปพร้อมๆกับเรานะครับ อันนั้นเราก็ถือว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับเรา เราจะไม่ใช่ทางผ่านในชีวิตของเขาแน่นอนนะครับ มาข้อสุดท้ายนะคุณผู้ชม ให้เข้าใจและอยู่ด้วยเสมอในวันที่รู้สึกแย่ ซึ่งข้อนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคนสองคนที่มีความรักต่อกันนะครับ ก็บอกว่าไม่มีใครที่จะพบเจอกับความสุขได้ในทุกวัน ดังนั้นการที่มีใครสักคนที่จะคอยเข้าใจเราและอยู่ข้างเราเสมอเคียงข้างเราในวันที่เรามีปัญหานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์นะครับ หากเจอ คู่ดังกล่าวแล้วนะครับ ก็บอกว่าให้มั่นใจเถอะว่าเขาเนี่ยรักเราแน่นอนนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของการที่เราจะไปสังเกตว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมองเราแค่ทางผ่านเป็นคู่ควงไปวันๆหรือเขาต้องการจะใช้ชีวิตคู่กับเราจริงจังนะครับ อันนี้คุณผู้ชมก็ลองสังเกตกันดูนะครับ แต่ตอนนี้นะครับให้ไปพักชมสิ่งน่าสนใจกันก่อนนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพการเสื่อมสมรรถภาพของท่านชายไปพบสิ่งที่น่าสนใจกันเลยครับ